เบื่อเสียงเรียกเข้าเดิมๆ อยากจะเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าใหม่ทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่การตั้งค่าก่อนนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้มองหาคำว่าเสียงและการสั่นค่ะ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เลือกไปที่เสียงเรียกเข้าค่ะ แล้วก็กดเลือกซิมนะคะ จะให้เปลี่ยนเพลงหรือว่าเสียงเรียกเข้าที่ซิมไหนเนี่ยให้เลือกซิมนั้นได้เลยค่ะ กดเข้ามานะคะ อันนี้คือเป็นเสียงที่ให้เราเลือกค่ะ เป็นเสียงในเครื่องนะคะ อยากจะเปลี่ยนเสียงอะไรก็กดไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้อยากจะใช้เสียงในเครื่องนะคะ ก็สามารถกดเลือกเสียงจากนอกเครื่องได้ค่ะ เป็นเสียงเพลงที่เราชอบนะคะ ให้กดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เลือกโฟลเดอร์ที่เป็นเพลงที่เราทำการดาวน์โหลดเอาไว้ในเครื่องได้เลยค่ะ แล้วก็กดเลือกไปได้เลย
I like your eyes, you look away when you pretend not to care.
จากนั้นให้กดคำว่าเรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่มีใครโทรเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเสียงริงโทนตามที่เราตั้งค่าเอาไว้แล้วละค่ะ ส่วนวิธีการนำเสียงเข้าไปในเครื่องนะคะ เสียงที่เราชอบเข้าไปในโทรศัพท์มือถือเนี่ย การทำแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็หลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆหรือว่าให้ลูกให้หลานเนี่ยเข้ามาช่วยในการดาวน์โหลดเสียงเพลงจะดีกว่าค่ะ ยังไงเนี่ยก็ลองไปตั้งค่ากันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ